สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลี อตาลันตาชนะซาแลร์นิตาน่า สี่ ประตูต่อหนึ่ง ลีกาลาลีกา สเปน คิโรนาชนะอลาเบส สาม ประตูต่อศูนย์ รายการชิงแชมป์ สโมสรโลก ฟลูมิเนนเซ่ชนะอันอาลี ไคโร สอง ประตูต่อศูนย์ ลีกแชมเปี้ยนชิพ อังกฤษ เบอร์มิงแฮม แพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ สอง ประตูต่อสาม ลีกสุดท้ายโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกสปอร์ติ้ง ลิสบอนชนะปอร์โต สอง ประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกคาราบาวคัพอังกฤษ คู่แรกครับเอเวอร์ตันพบกับฟูแล่ม คู่ที่สองครับพอร์ตเวนพบกับมิดเดิลสโบน คู่ที่สามครับเชลซีพบกับนิวคาสเซิล ศึกต่อมาเป็นของลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่แรกครับแวร์เดอร์เบรเมนพบกับอาร์บีไลซิก คู่ที่สองครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับไมนอศูนย์ห้า คู่ที่สามฮอฟเฟนไฮพบกับดาร์มสตัด ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับราโยบาเยกาโนพบกับบาเลนเซีย คู่ที่สองครับแอตมาดริดพบกับเกตาเฟ่และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับกรานาดาพบกับเซบียา ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ